ฉันก็ไม่ไหวนะ ฉันก็ใจเต้นนะเนี่ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nuttich นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิป reaction เพลงนะคะ ช่วงนี้คลิป reaction นัดดองไว้เยอะมาก ดองจะไม่รู้จะตัดเสร็จเมื่อไหร่เลยค่ะ ถ้าตัดออกไปช้าต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราแบบตอนเห็นโปรเจกต์นี่คือแบบกรี๊ดนั่นจริงอ่ะมันมีข่าวเรื่องเนี้ยมานานแล้วใช่ไหมคะ เรื่องแบบ MILLI อาจจะมีเวลาได้ร่วมงานกับ eighty-eight Rising อะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็คือแบบว้าว จนกระทั่งตอนนี้ผลงานออกมาแล้วค่ะ นั่นก็คือ MILLI จะ Remix เพลงของ BIBI นะคะ ซึ่ง BIBI แก BIBI คือคือแรปเปอร์ที่ตาร์ทฉันมากอ่ะก็คือก็คือชอบ BIBI มาก ถ้าใครยังไม่เคยฟัง BIBI อยากให้ไปลองฟังเนื้อเสียง BIBI ดูนะคะ แกมันแบบ อืมมันมันจือมาก เพลงเนี้ยคือเวอร์ BIBI คือแซ่บมาก ตอนนี้เราก็เลยจะมารอดูกันนะคะ ว่าของ MILLI นี่คือจะตาร์ทเบอร์ไหนก่อน และเห็น teaser ที่ไหลผ่านหน้าอินสตาแกรมแล้ว คือสิ่งแรกเลยนะ ชอบชุดมาก ชุดคือตาสมาก กระโปรงอ่ะ ความกระโปรง ความเลื้อยแบบเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มกันเลยกับ reaction MILLI BIBI The Weekend Remix ค่ะหนึ่งสองสามเนี่ยความลุกอะดูความผมดิโอ้หนักมาก
I think I losing my mind when I saw you dancing. Walk right by to say hi, staring at me fine, and you take me to the backseat.
คือเปลี่ยนเนื้อต้นเลยใช่ ปะ
You're right, only me and you, that would be nice. You're right, every freaking night is you and I. You're right, now I know what is love and what is life. You're right, my love, you're always right, my love. Okay, I'm waiting for you, ring, ring, ring. Your smell sexy lingers on me. Stick out the thong now, swallow really hard, uh, but you only call.
มันดู สดใสกว่าเยอะเลยนะ Call me on the weekend
The weekend. You only love me when we freaking.
ไอ้ยังเป็นฮุกเสียง BIBI อยู่
You got me jumping off the deep end.
เด
You only call me on the, you only call me
แต่นี่รู้สึกว่าตอนที่ MILLI ขึ้นอะไรเงี้ยมันดูแบบสดใสกว่าอะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามันแบบมีกลิ่นอายของความแบบแกตกหลุมรักแล้วอยากได้มาต่อ
Call me when you lost, call me when you're down, call me when you're freaking, when you're horny, when you shout. I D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  เธอต้องการจากเรา cause you can count on me, right on me, tie me up, I will let you down. When you stop, call me, hang on มีเรื่องจะtalk จะบอกว่า I love you, baby. What's going on, honey? I'm sorry, that my fault. I never stalk, I just follow you, bro. จะดูแลและ protect of you. Cause I don't wanna be your part-time. Love all I need คือคำฉันยอมเธอไปแล้วหมดทุกสิ่งหมดทุกอย่างตามที่เธอต้องการ
สวย มาก
I waiting for you, ring, ring, ring. You smell sexy lingers on me.
วู้แซ่บมาก
Stick out the tongue now, swallow really hard up, cause you only on the weekend.
Call me on the weekend โอ้
You only love me when we're freaking.
You got me jumping off the deep end.
แค่ลุคนี้ตาฉันมากคือไม่ไหว
You only call me on the, you only call me on the, you only call me on the weekend.
You only call me on the you only
Never stop falling for you, you never stop it when my head, my heart is stop beating again. If you were there, I would get hurt. I wanna go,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  I wanna go out from the freaking loop right now. Beat you, cut down, see the feel the sound of yeah, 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 yeah. You only call me on the weekend. You only love me when we freaking.
verse เมื่อกี้คือคิวนัดไปเลยจ้ะคือแบบแกดีมาก จะบอกว่าเพลงเนี้ยมันเป็นไวเดียวกับผู้หญิงแบบฉันเลยนะ
You got me jumping off the deep end. You only call me on the, you only call me on the, you only call me on the weekend.
แซ่บมาก อยากเต้นแบบนี้เป็นอะ ตาสมากลุคนี้ ข้างรักสุดอะสาว แต่ชอบมาก เออ ไม่บอกไม่ถูกคือไว้เพลงนี้ดีมากอะดูเป็น MILLI ด้วยแบบจะอ้อนก็อ้อนไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแนวยั่วแนวสั่งเออชอบ ก็คือแล้วคือท่อนนั้นมันแบบตาสมากเลยแบบแกฉันตกหลุมรักเธอไม่รู้กี่รอบแล้วฉันอยากจะพออยากจะพอแล้วแบบคนเข้าใจเลยแบบสาวเพลงนี้ยั่วมากยั่วบทมาก ชอบมาก แล้วน้ำเสียงต้องแบบ I wanna go I wanna go แบบฮ่าสมใจจัดแกคือมันดีคนละแบบเลยอะของเวอร์นี้กับเวอร์เนี้ยคือใดๆคือแบบ movement MILLI คือแบบ <laughs> ชอบ คือเราเห็น MILLI มาค่อนข้างหลายลุคใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่ามันมันตาแบบเซ็กซี่แบบเซ็กซี่ที่มีกลิ่นอายของความแบบ sexual แบบโตไปแล้วนิดนึงแบบ ฉันก็ไม่ไหวนะ ฉันก็ใจเต้นนะเนี่ย <laughs> ชอบมาก คือ verse สุดท้ายมันแบบมันเร่งอารมณ์มากแบบถ้าเธอตายไม่ได้จะดีแล้วฉันจะได้พอสักทีอะไรอย่างเงี้ยแบบหืมปิดท้ายเป็น favorite of the year อย่างสวยงาม ก็จบไปแล้วกับ reaction เพลง MILLI BIBI The Weekend เวอร์สุดตาร์ทของเรานะคะ โอ้โห อันจริงแบบรู้สึกภูมิใจด้วยอ่ะแก น้องทำออกมาได้ดีมาก พูดพูดก็พูดเถอะจริงอ่ะ ถ้า BIBI เป็น favorite rapper ของเราใช่ปะเราจะแอบคาดหวัง คาดหวังด้วย กลัวด้วยแบบ อืม แต่เราก็ไม่ได้แบบจะตั้งแง่หรือตั้งอคตินะว่า ถ้ามันออกมาแบบ เราจะไปชี้ว่ามันไม่ดีก็ไม่ได้ไหมมันแค่เป็นสไตล์ของใครของมัน แต่นี้คือแบบถูกจริตมากเวอร์สาว โอเคค่ะจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ก็คือหวิดเหลือเกินตอนนี้ โอเคค่ะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ แล้วก็ใครมีอะไรอยากให้ reaction ก็ฝากไว้ได้เลย แต่อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าจะมีสอบแล้วอีกไม่นาน ก็ไปก่อนนะคะ ถ้าตัดออกไปช้าขอโทษด้วยนะคะ บ๊ายบาย